สวัสดี ก็สวัสดีครับทุกคน ผมแชมป์ ผมจะมาถ่ายด่านจากฆาตกรโรคจิต ตอนแรกมันยังไม่มีพวกนี้ไง ไปกัน เฮ้ย มันอยู่ในบ้านไม่ใช่เหรอ จำได้อยู่ แต่นี้คล้ายคุณยายเกนนี่ โอ้ยหายเถอะ เอ้ย อ๋อกุญแจสีแดง โอ๊ย เกือบตก ตกจริงได้แล้วก็ <laughs> ไม่อยากคิด เอ๊ะ ว้าว What is it ทำไมมันหากุญแจยากมากเลย เลยไอ้เพื่อนไงเพื่อนไงเพื่อน วันนี้ผมไม่เปิดหน้านะครับ กลัวคนอื่นมันรำคาญไง โคตรกลัว เฮ้ย ประตูนี้ อุ๊ย อุ๊ย แล้วอันนี้เอาไว้ทำอะไรกันเนี่ย เฮ้ย ทำยังไง มันไว้ตรงไหน <laughs> เดี๋ยวมันไว้ตรงไหน โอ้โห ชัดเจนเลย กูรีบหนีตอนนี้เลยว้าย เออ What คนมันหาตรงไหน เดี๋ยวนะ โอ้โห เฮ้ยธนูโจโจ้ โจโจ้ จับเพื่อนได้ไหมเนี่ย <laughs> จับเพื่อน จับเพื่อน ดีไหมเนี่ย อยากจับเพื่อน เอาเพื่อน เพื่อน โอ้ยอยากจับเพื่อนมาก ให้กินไหมเนี่ย ทุกคนก็จบไปแล้วนะครับ